สวัสดีค่ะทุกคนนี่ค่ะ เราก็จะมีอะไรมาแนะนำอีกแล้วนะคะ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นผงเบียร์นะคะ ทุกคนสำหรับเด็ก ถ้าใครที่เคยกินเบียร์ชินจังนะทุกคนจะรู้เลยรสชาติจะเหมือนกันเลยค่ะ แต่อันนี้เราแบบว่าแบบราคาถูกหน่อยแล้วเราเอามาชงเองห่อหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 20-40 เยนนะคะ ทุกคนก็ประมาณ 6-12 บาทนี่ค่ะ อันนี้รสเบียร์นะคะ ทุกคน อันนี้วิธีชงก็จะอยู่ด้านหลัง ใส่ผงเติมน้ำกินได้เลยค่ะ อะไรประมาณนั้น วันนี้เรามีหลายรสชาติมากเลยทุกคนดูสิเห็นไหมเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นโคลานะคะ อันนี้ก็จะเป็นรสโคลา โคลา อันนี้ก็จะเป็นเมลอนโซดา ก็จะเป็นน้ำเขียวบ้านเรานั่นเองค่ะทุกคน น้ำเขียว จะมีสตรอเบอรี่ เมลอนโอ้ยเยอะแยะมากมายทุกคนดู ส้ม พวกนี้เราสั่งซื้อจากอเมซอนนะคะทุกคน ไม่ค่อยมีขายตามห้างสรรพสินค้าเท่าไหร่ มีก็มีแค่บางรสไม่ได้ครบทุกรสนี่ค่ะองุ่น สับปะรดก็มี โอ้โห มีครบทุกอย่างเลยทุกคน นี่ค่ะทั้งหมด เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูนะคะทุกคนว่าแต่ละรสชาติแต่น้ำแต่ละรสเป็นยังไง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านโมริตารีวิวด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ